สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องกันได้แหละครับ
คีย์บอร์ดครับ
ของขวัญวันวาเลนไทน์แม่ซื้ออะไรให้น้องกันครับ
คีย์บอร์ดกับเมาส์ครับ
ไหนแม่ดูนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนมาดูน้องกันได้ของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ ย้อนหลังค่ะ วันวาเลนไทน์ย้อนหลังนะคะ บอร์ดอะไรลูก
มือสั่น มือสั่น
มือสั่นดีใจเหรอ
ดีใจมาก
แถมแถมแถมเหรอ
อืม
น้องกันก็วางลงดีๆสิลูกวางลงวางลงพื้นนี่
เปิดแล้วนะ
โอ้เปิดเลยครับ
ไม่เอาออกก่อน
มันมีอะไรมั่งอ่ะเขาเปิดแบบนี้เหรอ
ใช่เป็น
มันมีอะไรมั่ง แถมแถมแถม ดีใจไหม
ดีใจมาก จะเปิดนะ
ใจมาก ว้าวมันคืออะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
โคตรเท่เลย
มันคืออะไรเนี่ย ไหนดูดิสวยจัง
มีเมาส์
มีเมาส์ด้วยเหรอ
มีเมาส์
เมาส์ด้วย
โอ้จับถนัดมือเลยอะ
อ๋อ เหรอ ใช้วันเดียวพังอะนะ <laughs> ดีใจทำไงครับขอบคุณแม่หรือยังครับ
ครับ ผมครับ มีไฟด้วยนะอันนี้
ไหนวางลงครับ วางลงครับโอ้สวยจังเลยมีไฟด้วยเหรอ
มีด้วยแต่ต้องเอาไปอันนั้นก่อนใส่ก่อน
อ๋อต้องไปเสียบอ๋อเราไม่ต้องกดตรงนู้นใช่ไหมแล้วกดไอ้นี่อย่างเดียว
อ่าไฟนี่อย่างเดียว
มันมีสายให้ใช่ไหม สวยมากเลยเนาะ ดีใจ
แล้วก็มีนี่แผ่นรองเมาส์อันใหม่โคตรใหญ่เลย
ไหนเป็นแผ่นอ๋อเขาแถมด้วยเหรอ
แถม
เหรอ ปกติเท่าไหร่นะ
ปกติ สามร้อยกว่าบาทเขาลดหนูใช้ส่วนคูปอง
เหรอ อ๋อใส่ส่วนลดเหรอ
เปิดไฟน่าจะเปิด
เปิดไฟใช่ไหม
ไฟตรงนี้
ดีใจไหม
ดีใจมาก เฮ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกันหน่อยนะคะ น้องกันดีใจได้เมาส์ใหม่นะคะสวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ได้ทั้งได้ดีใจทั้งหมดเลย เอาไปต่อ